ส่วนเรื่องของข่าวสารคุณผู้ชมคะวันนี้ไปติดตามกันที่เรื่องของความเดือดร้อนของชาวประมงพื้นบ้านในทะเลสาบสงขลาแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะที่เขามีการรวมตัวกันวันนี้ค่ะไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะผ่านศูนย์ดำรงธรรมกรณีให้เอาผิดนะคะกับประมงที่ทำประมงแบบผิดกฎหมายในทะเลสาบสงขลานะคะโดยเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะที่ศาลากลางจังหวัดสงขลานะคะนี่เป็นชาวบ้าน
ค่ะ
ในพื้นที่บ้านคูเต่าแล้วก็ครอบครัวชาวประมงในทะเลสาบสงขลาประมาณห้าสิบคนค่ะ นำโดยนายอับดุลรอเชดบินและและก็ประธานกลุ่มประมงพื้นบ้านคูเต่าค่ะเข้ายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผ่านศูนย์ดำรงธรรมค่ะขอให้ดำเนินการกับประมงที่ผิดกฎหมายในทะเลสาบสงขลาโดยมีข้อเรียกร้องห้าข้อนะคะประกอบด้วยหนึ่งสั่งระงับการดำเนินการตรวจยึดเครื่องมือไซหนอนเอาไว้ก่อนจนกว่าจะมีความชัดเจนในขั้นตอนการปฏิบัติ แล้วก็สองค่ะให้มีการตั้งคณะกรรมการไตรภาคีค่ะศึกษาปัญหาและก็ผลกระทบต่างๆร่วมกันในทุกภาคส่วนสามค่ะให้ส่งคณะทำงานลงพื้นที่นะคะในการไปศึกษาปัญหาและก็ประชุมร่วมกับผู้ประกอบการประมงพื้นบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบปัญหาและก็หาข้อยุติร่วมกันสี่ก็คือการไปชี้แจงข้อเคลือบแคลงสงสัยของประชาชนผู้ประกอบการประมงที่ทำไซหนอนนะคะเกี่ยวกับพฤติกรรมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กรมประมงในการปฏิบัติการตรวจยึดอุปกรณ์ประมงไซหนอนในช่วงที่ผ่านๆมาว่าทำโดยชอบหรือไม่แล้วก็ห้าค่ะให้ไปชี้แจงเครื่องมือประมงชนิดอื่นๆค่ะที่ถูกเจ้าที่ระบุว่าประมงแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะหรือว่าประมงแบบนี้นี่ถูกกฎหมายถ้าผิดจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะหรือว่าพื้นที่ไหนที่ทำประมงได้หรือไม่ซึ่งชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาค่ะได้มีการเข้ายื่นหนังสือตามข้อเรียกร้องห้าข้อถึงผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขก็คือปลายปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้ก็เลยมายื่นซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมาติดตามผลการแก้ไขในอีก สิบห้า วันข้างหน้าสำหรับการยื่นหนังสือของชาวประมงพื้นบ้านคูเต่าในวันนี้นะคะทางด้านนายรุ่งโรจน์และสุขผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาก็มารับหนังสือนะคะแล้วก็รับปากว่าจะนำเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับชาวประมงพื้นบ้านคูเต่านะคะที่มาเรียกร้องวันนี้ต่อไปว่าจะได้ข้อสรุปอย่างไรค่ะ